สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งความสบายใจ ในรายการชีวิตสติ กับผมเพื่อนร่วมทางที่จะคอยหยิบยกเรื่องราวของชีวิต มาสนทนาด้วยภาษาใจ ให้พวกเราได้วางความหนักอึ้งลง และเติมพลังให้ก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านวางภาระเรื่องหนี้สิน เรื่องงานที่ค้างค้าง หรือเรื่องลูกหลานที่กวนใจ วางไว้หน้าประตูก่อนนะครับ แล้วลองมานั่งคุยกันถึงคำถามสำคัญ คำถามที่มนุษย์เราสงสัยกันมานับพันปี ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย จนถึงยุค ห้าจี นี้ คำถามที่ว่า ตายแล้วไปไหน ชาติหน้ามีจริงไหม หรือพอลมหายใจสุดท้ายหมดลง ทุกอย่างก็แค่ดับวูบไปเหมือนปิดสวิตช์ไฟ กลายเป็นความว่างเปล่า หลายคนใช้ชีวิตด้วยวิตกกังวลครับ กลัวว่าตายแล้วจะสูญสลาย หรือบางคนก็กลัวว่าจะต้องไปชดใช้กรรมในนรก แต่ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ท่านไม่ได้ให้เรามองความตายด้วยความกลัวครับ แต่ท่านให้มองด้วยความเข้าใจ ความจริงแล้วความตายไม่ใช่จุดจบครับ แต่มันคือประตูที่เปิดไปสู่บทเรียนใหม่ เปรียบเสมือนเราอ่านหนังสือจบไปหนึ่งบท เราก็แค่พลิกหน้ากระดาษเพื่อเริ่มอ่านบทต่อไป ตัวละครยังคงเดิม จิตวิญญาณดวงเดิม เพียงแต่เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย และเปลี่ยนบทบาทไปตามเนื้อเรื่องที่เราเขียนเอาไว้เอง ใช่ครับ ผมใช้คำว่าเราเขียนเอง เพราะทุกการกระทำในวันนี้ ทุกคำพูดที่ท่านพูดกับคนรัก ทุกความคิดที่ท่านแอบคิดในใจ หรือแม้แต่เงินทุกบาทที่ท่านหามาได้ด้วยวิธีต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือน้ำหมึกที่กำลังขีดเขียนชะตาชีวิตในภพหน้าของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีเทพเจ้าองค์ไหนมากำหนดให้เราทั้งนั้น ดังนั้นถ้าท่านสงสัยว่าชาติหน้าหน้าตาจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปถามหมอดูที่ไหนเลยครับ ให้ก้มลงมองที่การกระทำและความรู้สึกของตัวเองในปัจจุบันนี้แหละครับ คือคำตอบที่แม่นยำที่สุด แล้วกระบวนการส่งต่อจากชาตินี้ไปชาติหน้ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือตัวเชื่อมโยงระหว่าง ตาย กับครรภ์มารดา เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันต่อในช่วงต่อไปครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าชีวิตคือการเดินทางที่ต่อเนื่อง คราวนี้เรามาดูกลไกที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของธรรมชาติกันครับ นั่นคือ วินาทีแห่งการเปลี่ยนภพ ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ เปรียบจิตของเราเหมือนหน่วยความจำในโทรศัพท์ หรือกล่องบันทึกข้อมูลขนาดใหญ่ ที่บันทึกทุกอารมณ์ความรู้สึกตลอดชีวิตของเราเอาไว้ ทั้งความดีใจ เสียใจ ความโกรธแค้น หรือความเมตตา พอถึงวินาทีที่ร่างกายนี้พังทลายลง เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าที่เปิดไม่ติดอีกแล้ว ตัวเครื่องหรือร่างกายจะหยุดทำงาน แต่ข้อมูลใน Memory Card หรือจิต มันไม่ได้พังตามไปด้วยครับ ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ลมหายใจจะขาดช่วง หรือที่เราเรียกว่า จุติจิต จิตดวงนี้จะทำงานเร็วมากครับ มันจะควานหาที่เกาะเกี่ยวเพื่อความอยู่รอดตามสัญชาตญาณ สิ่งที่มันจะไปเกาะจับได้ก็คือ อารมณ์ที่มีกำลังแรงที่สุดในตอนนั้น ซึ่งทางธรรมเรียกว่า นิมิตครับ นิมิตหรือภาพที่จิตเห็นตอนใกล้ตาย จะมีอยู่สามแบบหลักๆ เปรียบเหมือนภาพฉายบนจอหนังส่วนตัว กรรมอารมณ์ คือภาพการกระทำที่เราเคยทำไว้ซ้ำๆ หรือทำไว้อย่างรุนแรง เช่น คนชอบฆ่าสัตว์ อาจเห็นภาพตัวเองกำลังทุบหัวปลา หรือคนใจบุญ อาจเห็นภาพตัวเองกำลังใส่บาตร กรรมนิมิต คือเห็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการกระทำนั้น เช่น เห็นมีด เห็นแห เห็นปืน หรือเห็นผ้าเหลือง เห็นพระพุทธรูป คตินิมิต อันนี้สำคัญมากครับ คือภาพสถานที่ที่เรากำลังจะไปเกิด เช่น เห็นเปลวไฟร้อนระอุ นรก เห็นป่าทึบน่ากลัว เดรัจฉาน หรือเปรต หรือเห็นวิมานสวยงาม เห็นสวนดอกไม้ สวรรค์ กฎเหล็กของธรรมชาติข้อนี้ ยุติธรรมและตรงไปตรงมามากครับ คือ จิตคุ้นเคยกับสิ่งไหน จิตจะพุ่งไปหาสิ่งนั้น ถ้าตลอดชีวิตเราสะสมความโกรธ ความหงุดหงิดไว้เต็มหัวใจ พอถึงเวลาวิกฤต จิตมันก็จะวิ่งไปจับเอาความร้อนเป็นที่ตั้ง ภพภูมิใหม่ที่ได้ก็จะร้อนแรงดั่งไฟนรก แต่ถ้าตลอดชีวิตเราฝึกใจให้เย็น มีเมตตา รู้จักให้อภัย แม้ร่างกายจะเจ็บปวดเจียนตาย แต่จิตที่คุ้นเคยกับความเย็น จะไม่ไปจับของร้อนครับ มันจะน้อมไปหาความสว่าง ความสงบ ส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี เป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อม เห็นไหมครับว่า กลไกการเกิดใหม่ ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของแรงเหวี่ยงทางจิตล้วนๆ ดังนั้น การเตรียมเสบียงไว้สำหรับเดินทางไกล จึงไม่ใช่การเตรียมเงินทอง แต่เป็นการเตรียมอารมณ์ของจิตให้ถูกต้องเสียตั้งแต่วันนี้นั่นเองครับ และในส่วนต่อไป ผมจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจ ยานพาหนะของเรา หรือร่างกายนี้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
เมื่อเราเห็นภาพการเดินทางของจิตแล้ว ทีนี้ลองก้มมองดูสิ่งที่ห่อหุ้มจิตดวงนี้อยู่บ้างครับ ร่างกายของเรา มือคู่นี้ ขาที่เดินมาทั้งวัน ใบหน้าที่เราส่องกระจกทุกเช้า เรามักจะหลงคิดไปเองว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน เราหวงแหน ทนุถนอม ยอมทุ่มเงินทองมหาศาลเพื่อรักษามันไว้ แต่ในความเป็นจริงทางธรรม ท่านเปรียบร่างกายนี้เหมือนรถยนต์คันหนึ่งเท่านั้นเองครับ ลองนึกภาพนะครับ รถยนต์หนึ่งคันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีล้อ มีตัวถัง มีเครื่องยนต์ มีเบาะนั่ง ถ้าเราลองถอดน็อตออกทีละตัว ถอดล้อวางกองไว้ทางซ้าย ถอดเครื่องยนต์กองไว้ทางขวา ถามว่ากองเหล็กเหล่านั้นยังเรียกว่ารถยนต์อยู่ไหม ไม่ใช่แล้วครับ มันคือเศษเหล็ก กองยาง พลาสติก คำว่ารถเป็นเพียงชื่อสมมุติที่เราเรียกเมื่อชิ้นส่วนมารวมตัวกันเท่านั้น ร่างกายของเราก็เช่นกันครับ มันคือการรวมตัวชั่วคราวของธาตุทั้งสี่ตามธรรมชาติ ไม่ได้มีอะไรเป็นของเราจริงๆเลย ธาตุดิน คือส่วนที่แข็งทั้งเนื้อหนัง กระดูก ผม ขน เล็บ ธาตุน้ำ คือของเหลวในกาย เลือด น้ำเหลือง เหงื่อ ปัสสาวะ ธาตุไฟ คือไออุ่นในร่างกาย อุณหภูมิที่ช่วยย่อยอาหาร ธาตุลม คือลมหายใจที่เข้าออก ลมที่พัดพาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ความตายจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับน่ากลัว แต่มันคือกระบวนการคืนอะไหล่ให้กับโลกครับ เมื่อถึงเวลาที่รถคันนี้หมดสภาพ ซ่อมไม่ได้แล้ว ธรรมชาติก็จะมารื้อถอนเอาดิน น้ำ ลม ไฟ กลับคืนสู่พื้นโลก ส่วนจิตผู้เป็นเหมือนคนขับ หรือนายช่างผู้ควบคุมรถ ก็ต้องกระโดดลงจากรถที่พังเสียหายนี้ เพื่อไปหารถคันใหม่ขับต่อ ตามกำลังบุญและบาปที่ได้ทำไว้ ดังนั้น ถ้าวันนี้ท่านกำลังเจ็บป่วย หรือร่างกายเริ่มเสื่อมถอยตามวัย อย่าเพิ่งตีโพยตีพายหรือเสียใจไปเลยครับ ให้บอกตัวเองว่า อ๋อ รถเช่าคันนี้กำลังเตือนว่าใกล้หมดสัญญาเช่าแล้ว หน้าที่ของเราไม่ใช่การยึดติดกับซากรถพังๆ แต่คือการเตรียมคนขับให้มีสติพร้อมที่สุด เพื่อที่จะได้ไปขับรถคันใหม่ที่ดีกว่าเดิมครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมมีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาฝากครับ เป็นเรื่องของพ่อเลี้ยงสมบัติ เศรษฐีที่ดินผู้มั่งคั่ง แกขยันตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต มีที่นาเป็นร้อยไร่ แต่แกเป็นคนขี้กังวลและหวงสมบัติมาก แกกลัวว่าถ้าวันหนึ่งแกตายไป ทรัพย์สินที่หามาจะตกไปอยู่ในมือคนอื่น แกจึงเฝ้าระแวงลูกหลาน เครียดจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็เริ่มทรุดโทรมลงทุกวัน
วันหนึ่ง พ่อเลี้ยงสมบัติแบกหน้าเศร้าๆ ไปกราบหลวงตาอิน พระอาวุโสผู้เป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน แกถามด้วยเสียงสั่นเครือว่า หลวงตาครับ ผมสร้างทุกอย่างมากับมือ ผมไม่อยากตาย ผมกลัวว่าตายไปแล้วจะไม่ได้ใช้ของพวกนี้ ผมจะทำยังไงดีครับ หลวงตาอินยิ้มอย่างเมตตา แล้วชี้มือไปที่รถกระบะคันเก่าบุโรทั่งของวัดที่จอดอยู่ใต้ต้นโพ โยมสมบัติ เห็นรถคันนั้นไหม สมัยก่อนมันก็ใหม่เงาวับ วิ่งฉิวเหมือนโยมสมัยหนุ่มๆนั่นแหละ แต่ตอนนี้เครื่องมันหลวม ยางมันแตก สนิมมันกิน ถ้าวันหนึ่ง รถคันนี้พังจนซ่อมไม่ได้ วิ่งไม่ได้อีกต่อไป โยมคิดว่าคนขับรถวัดเขาจะทำยังไง พ่อเลี้ยงสมบัติรีบตอบทันที ก็ต้องทิ้งซากมันไป แล้วหาคันใหม่มาขับสิครับหลวงตา คืนนั่งเฝ้าซากรถพังๆ ก็ไปไหนไม่ได้พอดี หลวงตาอินจึงหัวเราะเบาๆ นั่นปะไร ร่างกายโยมก็เหมือนรถกระบะคันนั้น ทรัพย์สมบัติโยมก็เหมือนสัมภาระที่บรรทุกอยู่ท้ายรถ วันที่โยมตายคือวันที่รถพัง โยมต้องทิ้งรถ ทิ้งสัมภาระไว้ที่นี่ เอาไปไม่ได้สักชิ้น แต่สิ่งที่โยมจะเอาไปได้มีอยู่อย่างเดียว คือฝีมือการขับรถ หรือจิตใจของโยมนั่นเอง ถ้าชาตินี้โยมขับรถด้วยความงก ความระแวง ความโกรธ พอโยมไปได้รถคันใหม่ในชาติหน้า โยมก็จะติดนิสัยขับรถแย่ๆแบบเดิม พาชีวิตไปลงเหวเหมือนเดิม แต่ถ้าโยมฝึกขับด้วยสติ ด้วยการให้ทาน ด้วยความสบายใจ พอได้รถคันใหม่ โยมก็จะขับไปในทางที่ร่มรื่น เป็นสุข โยมสมบัติเอ๋ย อย่ามัวแต่หวงซากรถเลย ไปฝึกวิธีขับให้ดีเสียตั้งแต่วันนี้เถิด พ่อเลี้ยงสมบัติได้ฟังดังนั้น ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก แกเพิ่งเข้าใจในวันนั้นเองว่า ที่ผ่านมาแกมัวแต่ขัดสีฉวีวรรณตัวรถ จนลืมดูแลหัวใจคนขับ นิทานเรื่องนี้ฝากคำถามสำคัญถึงเราทุกคนครับว่า วันนี้ท่านกำลังทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการดูแลรถที่วันหนึ่งต้องคืนเขาไป หรือท่านกำลังฝึกฝนจิตที่จะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติกันแน่ และถ้าเรายังขับรถชีวิตด้วยความประมาท เส้นทางข้างหน้าที่เรียกว่าสังสารวัฏนั้น มันมีความน่ากลัวและอันตรายซ่อนอยู่อย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
เพื่อนๆครับ จากเรื่องราวของพ่อเลี้ยงสมบัติและรถคันเก่าทำให้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่า เราเป็นเพียงคนขับรถที่ต้องเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆ ตามสภาพ แต่จุดที่น่าขนลุกและเป็นความจริงที่ธรรมะเตือนเราไว้เสมอคือ เราไม่ได้เปลี่ยนรถแล้วได้ขับบนถนนเส้นเดิมที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ และรถคันใหม่ที่เราจะได้นั่งก็ไม่ได้การันตีว่าจะดีกว่าคันเดิม นี่คือสิ่งที่ทางธรรมเรียกว่า วัฏสงสาร หรือการเวียนว่ายตายเกิดครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เปรียบชีวิตของเราเหมือนท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล คลื่นลมแห่งกรรมจะพัดพาเราไปทางไหน เราแทบจะคาดเดาไม่ได้เลย บางช่วงคลื่นลมดี บุญส่งผล เราก็ได้ลอยขึ้นมาหายใจเหนือน้ำ ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นเทวดา มีความสุขสบาย เหมือนท่อนไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำต้องแสงแดดอุ่นๆ แต่ในมหาสมุทรไม่ได้มีแค่วันที่ฟ้าใสนะครับ วันไหนพายุแห่งกิเลสโหมกระหน่ำ จิตที่เคยสว่างไสวกลับมืดบอดด้วยความโกรธ ความโลภ ท่อนไม้ท่อนนั้นก็จะถูกคลื่นซัดจนจมดิ่งลงใต้น้ำไปสู่ภพภูมิที่มืดมิด หนาวเหน็บ และทุกข์ทรมานที่เราเรียกว่าอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นนรก เปรต หรือเดรัจฉาน ซึ่งน่ากลัวตรงที่ว่า เวลาจมลงไปแล้วมันยากมากครับ ที่จะตะเกียกตะกายกลับขึ้นมาที่ผิวน้ำได้อีกครั้ง ความน่ากลัวที่สุดของสังสารวัฏไม่ใช่การเกิดครับ แต่คือความไม่แน่นอนและความซ้ำซาก วันนี้เราอาจจะเป็นเศรษฐี นั่งกินนอนกินบนกองเงินกองทอง แต่ถ้าเราประมาทใช้ชีวิตด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ชาติหน้าเราอาจจะตื่นมาในร่างของสัตว์เดรัจฉานที่ต้องหนีตายวันต่อวัน หรือเกิดเป็นเปรตที่หิวโหยตลอดเวลา เราหลงทางอยู่ในวงเวียนนี้มานานแสนนานแล้วครับ ร้องไห้มามากจนน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร กระดูกที่ทับถมกันมาทุกชาติกองสูงกว่าภูเขา เราเจ็บมาเยอะ แต่เราจำไม่ได้ เพราะความหลงหรืออวิชชา และความอยากหรือตัณหามันบังตาเราไว้ทำให้เรายังสนุกกับการเวียนว่ายและก่อกรรมทำเข็ญซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ เพราะเห็นแค่แสงสว่างวูบวาบ โดยไม่รู้ว่าความร้อนที่รอเผาไหม้อยู่คืออะไร เมื่อพูดถึงความไม่แน่นอน หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า แล้วทำไมคนเราเกิดมาถึงไม่เท่ากัน ทำไมบางคนเกิดมารวยล้นฟ้าทั้งที่ยังเด็ก ทำไมบางคนเกิดมาลำบากยากเข็ญ หรือทำไมบางคนหน้าตาสวยงาม ผิวพรรณดี แต่บางคนกลับเกิดมามีโรคภัยเบียดเบียน คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคช่วย หรือฟ้าลิขิตแกล้งใครหรอกครับ แต่มันอยู่ที่กรรมเก่า หรือลายแทงชีวิตที่เราเป็นคนเขียนไว้เองในชาติก่อนๆครับ ในทางธรรม กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ครับ ถ้าชาติที่แล้วเราชอบให้ทาน ชอบแบ่งปัน จิตใจเรากว้างขวางเหมือนแม่น้ำ ชาตินี้ผลแห่งความเสียสละนั้นก็จะส่งผลให้เราเกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง หรือมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เพราะจิตที่ให้ย่อมดึงดูดความมั่งมี
ส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาก็มาจากอารมณ์ครับ คนที่เกิดมาหน้าตาผ่องใสสวยงาม มักจะเป็นคนที่ในอดีตฝึกระงับความโกรธ เจริญเมตตา ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ผูกใจเจ็บ หน้าตาทางใจที่สวยงามจึงส่งผลมาถึงหน้าตาทางกายในชาตินี้ครับ ตรงกันข้าม ถ้าใครเป็นคนขี้โมโห หงุดหงิดง่าย หน้าบึ้งตึงตลอดเวลา แรงเหวี่ยงของความโกรธก็จะปั้นแต่งให้เกิดมาหน้าตาไม่งดงาม ผิวพรรณหยาบกระด้างตามแรงอารมณ์นั้น และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สัญญาความจำได้หมายรู้ หรือรอยแผลในจิตครับ เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนมีความสามารถพิเศษโดยไม่ต้องเรียนมาเยอะ เช่น เด็กตัวเล็กๆ ที่เล่นเปียโนได้ราวกับมืออาชีพ หรือบางคนมีความกลัวฝังใจแบบไม่มีสาเหตุ เช่น กลัวน้ำทั้งที่ไม่เคยจมน้ำ หรือกลัวที่แคบอย่างรุนแรง สิ่งเหล่านี้คือตะกอนความทรงจำจากอดีตชาติที่ติดตัวข้ามภพมาครับ มันคือหลักฐานชั้นดีว่าจิตดวงนี้เคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้ว และมันไม่เคยลืม เพียงแต่เปลี่ยนร่างกายใหม่เท่านั้นเองครับ ดังนั้นถ้าชีวิตตอนนี้ท่านกำลังเจอกับความยากลำบาก หรือรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม ขอให้รู้ไว้เถิดครับว่า ไม่มีใครแกล้งท่าน แต่เป็นผลจากเมล็ดพันธุ์ที่ท่านเคยหว่านไว้เอง แต่ข่าวดีที่สุดก็คือ กรรมเก่ากำหนดได้แค่จุดเริ่มต้นครับ แต่กรรมใหม่ในวินาทีนี้ต่างหากที่จะกำหนดจุดจบและการเดินทางครั้งต่อไป แล้วในช่วงเวลาสำคัญที่สุดอย่าง วินาทีใกล้ตาย หรืออาสันนกรรม จิตจะทำงานอย่างไร ภาพนิมิตที่จะพาเราไปนรกหรือสวรรค์หน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันต่อครับ เมื่อเราเข้าใจเรื่องกรรมเก่าแล้ว คราวนี้เรามาโฟกัสที่จุดที่สำคัญที่สุด หรือผมอยากจะเรียกว่าเป็นนาทีทองของชีวิตกันครับ นั่นคือช่วงเวลาสุดท้ายก่อนลมหายใจจะขาดห้วง ที่ทางธรรมเรียกว่า อาสันนกรรม ท่านผู้ฟังลองจินตนาการนะครับว่า ตลอดชีวิตของเราเปรียบเสมือนการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องยาวเรื่องหนึ่ง เราถ่ายฉากต่างๆ เก็บไว้มากมาย ทั้งฉากหัวเราะ ฉากร้องไห้ ฉากทำบุญ หรือฉากโกรธเกลียด พอมาถึงวาระสุดท้ายที่ร่างกายกำลังจะแตกดับ ไฟในโรงหนังชีวิตกำลังจะดับลง จิตของเราจะทำหน้าที่เป็นเครื่องฉายหนังอัตโนมัติครับ มันจะเลือกตัดต่อเอาฉากที่โดดเด่นที่สุด หรือฉากที่เราคุ้นเคยที่สุด มาฉายให้เราดูเป็นครั้งสุดท้าย ในช่วงเวลานั้น ร่างกายจะอ่อนแอจนไร้กำลัง แขนขาขยับไม่ได้ ปากพูดไม่ได้ แต่จิตจะตื่นตัวและทำงานหนักที่สุดครับ มันจะควานหาที่ยึดเหนี่ยว ถ้าตลอดชีวิตเราทำแต่เรื่องไม่ดี ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือคดโกงเขา ภาพที่จิตไปดึงมาฉาย หรือกรรมนิมิต ก็จะเป็นภาพที่น่าหวาดกลัว เช่น เห็นเลือด เห็นอาวุธ เห็นเจ้าหนี้มายืนทวง หรือเห็นภาพเปลวไฟร้อนระอุ
จิตในตอนนั้นจะตกใจ ดิ้นรน ทุรนทุราย เหมือนคนจมน้ำที่คว้าได้แต่ขอนไม้ผุๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าตลอดชีวิตเราสั่งสมความดีมาตลอด ชอบสวดมนต์ ชอบช่วยเหลือคน ภาพสุดท้ายที่จิตไปดึงมาฉาย ก็จะเป็นภาพที่ชวนให้ปลาบปลื้มใจ เช่น เห็นแสงสว่างนวลตา เห็นชายผ้าเหลืองพระลูกชาย เห็นรอยยิ้มของพ่อแม่ที่เราเคยดูแล หรือได้กลิ่นหอมของดอกไม้ทิพย์ จิตในตอนนั้นจะฟู เบาสบาย สงบนิ่ง เหมือนคนที่ทำงานเสร็จแล้ว และกำลังจะได้พักผ่อน ความน่ากลัวและความน่าอัศจรรย์ของอาสันนกรรมคือ เราโกหกตัวเองไม่ได้ครับ เราสร้างภาพหลอกคนอื่นมาทั้งชีวิตได้ แต่ในวินาทีนั้น จิตจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดออกมา และภาพนิมิตสุดท้ายนี้แหละครับ คือรหัสผ่านที่จะพาเราไปประตูเข้าสู่ภพภูมิใหม่ทันที
เมื่อภาพนิมิตสุดท้ายปรากฏชัดเจนแล้ว จิตก็จะพุ่งตรงไปสู่ ที่ชอบที่ชอบของมันทันทีครับคำว่าที่ชอบในที่นี้ ไม่ได้แปลว่าเราอยากไปนะครับ แต่แปลว่า เหมาะสมกับสภาพจิตในตอนนั้น กฎแห่งแรงดึงดูดของธรรมชาติทำงานแม่นยำเสมอครับ ถ้าจิตสุดท้ายร้อนรุ่มด้วย ความโกรธหรืออาฆาตแค้น จิตจะเห็นภาพเปลวไฟ เห็นความมืดมน และแรงเหวี่ยงนั้นจะดึงดูดจิตลงสู่ นรกภูมิทันที เพราะนรกคือที่รวมของความร้อนใจ ถ้าจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความโลภ หวงสมบัติ ห่วงลูกหลาน จิตจะผูกติดอยู่กับวัตถุ ไปไหนไม่ได้ กลายเป็นเปรต หรืออสุรกายที่หิวโหยและเฝ้าทรัพย์ แต่ถ้าจิตสุดท้ายผ่องใสด้วยความเมตตาและบุญกุศล จิตจะเห็นวิมาน เห็นสวนสวรรค์ และลอยขึ้นสู่ สุคติภูมิ เป็นเทวดา นางฟ้า หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ หลายท่านอาจจะถามว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เรื่องพวกนี้จริง ลองสังเกตตัวเองดูสิครับ ท่านเคยมีความรู้สึกว่า เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วไหม อาการที่ไปเที่ยวสถานที่แปลกตาที่ไม่เคยไปมาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนเคยอยู่ที่นี่มาก่อน หรือบางทีเจอหน้าคนแปลกหน้าครั้งแรก กลับรู้สึกถูกชะตา เหมือนรู้จักกันมาเป็นสิบปี หรือบางทีก็เกลียดขี้หน้าแบบไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือตะกอนความทรงจำจางๆ ที่ติดมากับจิตดวงเก่า มันคือหลักฐานว่าเราเดินทางไกลกันมานานมาก เราเคยเกิด เคยตาย เคยรัก และเคยเกลียดกันมานับชาติไม่ถ้วน ร่องรอยเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันฝังอยู่ในก้นบึ้งของจิตใต้สำนึก รอวันที่เราจะไปกระตุ้นมันขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นเพื่อนๆครับ การเดินทางครั้งต่อไปของเราจะไปสู่ดินแดนที่ร่มเย็นหรือร้อนระอุ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาว แต่ขึ้นอยู่กับว่า วันนี้และเดี๋ยวนี้ท่านกำลังสะสมเสบียงแบบไหน ใส่ลงไปในจิตของท่าน และถ้าเราไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดแบบเสี่ยงดวงอีกแล้ว เราพอจะมีทางออกอื่นไหม ทางออกที่ถาวรและสงบเย็นกว่านี้ เดี๋ยวในช่วงสุดท้าย ผมจะพาไปพบคำตอบและวิธีปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงฝากไว้ให้พวกเราครับ
ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านเรื่องราวของภพชาติและความตายมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้ผมอยากชวนทุกท่านวางตะกร้าแห่งความกังวลลงชั่วคราวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่คั่งค้าง เรื่องลูกหลาน หรือความเจ็บป่วยที่รบกวนใจ ขอให้วางมันไว้ข้างตัวก่อน ลองหลับตาลงเบาๆ ปรับท่านั่งหรือท่านอนให้สบายที่สุด สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้เต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนออกยาวๆ เหมือนท่านกำลังระบายควันสีดำแห่งความเครียดทิ้งไปกับลมหายใจ เรามาสร้างกรอกแก้วป้องกันภัยให้กับจิตดวงนี้ ด้วยการปฏิบัติบูชากันสักครู่ครับ พระพุทธองค์ประทานเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดไว้ให้เรา ไม่ใช่คาถาอาคมขลังๆที่ไหน แต่คือสติที่อยู่กับลมหายใจนี่เองครับ ขอให้ท่านลองภาวนาในใจสั้นๆ ง่ายๆ ตามจังหวะหายใจนะครับ หายใจเข้า นึกในใจว่าพุทธ หายใจออก นึกในใจว่าโธ ให้ความรู้สึกทั้งหมดมารวมอยู่ที่ปลายจมูก หรือที่กลางหน้าอก ถ้ามีความคิดอื่นแทรกเข้ามา ก็แค่รู้แล้ววางมันลง กลับมาหาพุทโธ เหมือนเรือที่ทอดสมอไว้กลางทะเล ไม่ลอยเคว้งคว้างไปตามกระแสคลื่น เมื่อจิตเริ่มสงบ นิ่งและเบาสบายแล้ว ผมอยากให้ท่านลองพิจารณาความจริงข้อหนึ่ง หรือที่เรียกว่ามรณานุสติแบบง่ายๆครับ ให้บอกกับตัวเองในใจว่า ร่างกายนี้เปรียบเหมือนบ้านเช่าชั่วคราว เราอาศัยอยู่มานาน แต่วันหนึ่งสัญญาเช่าต้องหมดลง เราต้องคืนดิน คืนน้ำ คืนลม คืนไฟให้กับธรรมชาติไป ไม่มีอะไรเป็นของเราแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้มีเพียงความบริสุทธิ์ของจิตดวงนี้เท่านั้น การหมั่นคิดแบบนี้ไม่ใช่การแช่งตัวเองนะครับ แต่เป็นการซ้อมสอบไล่ครับ การนอนหลับก็เหมือนการตายเล็กๆทุกคืน ถ้าคืนนี้เราหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก ก็ขอให้จิตดวงนี้ที่กำลังเกาะเกี่ยวอยู่กับพุทโธและความปล่อยวาง จงหลุดพ้นจากความห่วงหาอาลัย ไปสู่สุคติภูมิด้วยความเบาสบาย นี่คือวิธีแก้กรรมที่ได้ผลที่สุด คือแก้ที่ปัจจุบันในขณะเดี๋ยวนี้ครับ บทสรุปสุดท้าย ท่านผู้ฟังครับ เป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธเรา ไม่ใช่การเวียนว่ายตายเกิดเพื่อไปเป็นเทวดานางฟ้าเสวยสุขบนสวรรค์หรอกนะครับ เพราะสวรรค์ก็ยังมีวันหมดอายุ บุญหมดก็ต้องตกลงมาเวียนว่ายในความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเดิม แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการไม่ต้องกลับมาเกิดอีก หรือที่เราเรียกว่านิพพาน นิพพานไม่ใช่เมืองแก้วเมืองสวรรค์ที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า แต่นิพพานคือสภาวะใจที่เย็นสนิทจากกิเลส ดับความอยาก ดับความยึดถือว่ามีตัวเราของเรา เปรียบเหมือนเทียนที่เชื้อหมด ไฟก็ดับลง เหลือแต่ความว่างที่สงบเย็น แต่อย่าเพิ่งท้อใจว่ามันยากเกินไปนะครับ ท่านสามารถฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยเคล็ดลับที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ คือการตายก่อนตาย หมายถึงให้ฝึกทำให้กิเลสมันตายไปจากใจเราก่อนที่ร่างกายจะแตกดับ ใครด่าเรามาก็ให้ความโกรธมันตายไปเดี๋ยวนั้น ไม่เก็บมาเผาใจ ใครชมเรามาก็ให้ความหลงตัวตนมันตายไปเดี๋ยวนั้น ไม่เหลิงไปกับคำหวาน เมื่อเราฝึกตายจากกิเลสได้บ่อยๆ จิตเราจะคุ้นเคยกับความว่างและความเบา และเมื่อถึงวันสุดท้ายจริงๆ เราก็จะจากไปอย่างผู้ชนะ คือชนะใจตัวเองและก้าวข้ามสังสารวัฏได้อย่างสง่างาม สุดท้ายนี้ในฐานะเพื่อนร่วมทาง ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้จิตของท่านผู้ฟังทุกท่าน เปี่ยมไปด้วยดวงตาเห็นธรรม ขอให้ท่านมีความสุขกับปัจจุบัน เข้าใจความจริงของธรรมชาติ และเตรียมเสบียงบุญไว้ให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกท่านหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง สำหรับวันนี้รายการชีวิตสติขอลาไปก่อน สวัสดีครับ